ห้าคำถามที่พบบ่อยก่อนทำ Veneer กด save คลิปไว้ได้เลยค่ะ Veneer อยู่ได้นานขนาดไหน ถ้าเราดูแลดี แปรงฟันถูกวิธี ไม่กัดของแข็ง และมาตรวจฟันสม่ำเสมอ จะอยู่ได้เฉลี่ยประมาณ สิบ ปีค่ะ ทำ Veneer เจ็บไหม ต้องกรอฟันเยอะหรือเปล่า ไม่เจ็บเลยค่ะ เพราะว่าหมอจะฉีดยาชาก่อนที่เราจะทำ ส่วนการกรอฟันจะขัดแค่บางส่วนประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ หรือบางเคสแทบจะไม่ต้องกรอเลยขึ้นอยู่กับการประเมินของหมอค่ะ โดยทั่วไปจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ภายในเวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ เริ่มจากการออกแบบรอยยิ้ม Smile Design พิมพ์ปาก หรือสแกนฟันดิจิทัล แล้วติด Veneer จริง ในวันนัดครั้งสุดท้ายค่ะ ฟันจะดูปลอมไหม บอกเลยว่าไม่ค่ะ เพราะว่าหมอจะออกแบบรูปร่างและสีฟันตามรูปหน้าและสีผิว และเลือกเฉดสีให้ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติที่สุดค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่ composite veneer เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อซี่ค่ะ ส่วนเซรามิก veneer ซี่ละ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ใครที่สนใจทำ Veneer แนะนำให้ทักเข้ามาพูดคุยเพื่อปรึกษาก่อนได้เลยค่ะ เพราะรอยยิ้มที่ใช่เริ่มต้นที่ Teal Dental Clinic ทักเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ